สวัสดีค่ะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ มาพบกับเรื่องพัฒนาการสมัยปฏิรูปประเทศ ในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ สำหรับพัฒนาการในสมัยปฏิรูปประเทศนะคะ ตั้งแต่รัชสมัยนะคะ สมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เป็นต้นมาโดยเฉพาะรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะคะ เมืองไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงจากสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ทั้งการรับวัฒนธรรมจากชาวต่างชาติตะวันตกนะคะ การประกอบอาชีพและวิถีชีวิตนะคะ สาเหตุสำคัญที่เกิดการที่ประเทศไทยทำสนธิสัญญาเบลริงกับประเทศอังกฤษนะคะ และชาติตะวันตกชาติอื่นๆนะคะ ในเวลาต่อมานะคะ ในระยะแรกนะคะ ผู้ปกครองและชนชั้นผู้นำนะคะ ชนชั้นผู้นำก็อย่างเช่น เจ้านายขุนนางนะคะ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงสังคมนะคะ ต่อมาชนชั้นกลางได้รับการศึกษามากขึ้นนะคะ และเศรษฐกิจขยายตัวมากขึ้นนะคะ จนทำให้ชนชั้นกลางจึงมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนไทยมากขึ้นนะคะ จึงทำให้เป็นเป้าหมายสำคัญในการปฏิรูปประเทศในครั้งนั้นนะคะ ก็คือการปรับปรุงประเทศให้เกิดความเจริญก้าวหน้านะคะ และอยู่รอดพ้นจากภัยคุกคามต่างๆ จากชาติตะวันตกนะคะ และอยู่รอดจากประเทศมหาอำนาจในขณะนั้นด้วยนะคะ อย่างเช่นประเทศอังกฤษสหรัฐฝรั่งเศสนะคะ และพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้นนะคะ ทรงปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆด้วยนะคะ ทำให้เกิดการพัฒนาในด้านต่างๆนะคะ ในสมัยปฏิรูปประเทศนะคะ ได้เรียนมาดูนะคะ ด้านการเมืองการปกครองในสมัยปฏิรูปนะคะ ด้านการเมืองการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองหลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่น ทรงอนุญาตให้ราษฎรเข้าเฝ้ารับเสด็จได้นะคะ ราษฎรก็คือประชาชนนะคะ ทรงอนุญาตให้ราษฎรมองพระพักตร์ พระเจ้าแผ่นดินได้นะคะ ทรงให้ราษฎรถวายฎีกาแก่พระเจ้าแผ่นดินได้โดยตรงเลยนะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงได้มีการปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดินนะคะ โดยรวมอำนาจการปกครองหัวเมืองเข้าสู่ส่วนกลาง แบ่งงานออกเป็นกระทรวงและกรมนะคะ ส่วนภูมิภาคได้จัดระบบการปกครองเป็นมณฑลเทศาภิบาล โดยร่วมมือนะคะกับฝ่ายต่างๆนะคะ โดยมีการรวมเมืองต่างๆ หลายเมืองเข้าด้วยกันนะคะ เป็นมณฑลแต่ละเมืองนะคะ แบ่งการปกครองเป็นระดับอำเภอ ตำบล และก็หมู่บ้านนะคะ สำหรับแผนผังที่แสดงการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ก็คือในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระมหากษัตริย์ทรงปฏิรูปการปกครองดังนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคนะคะ นักเรียนมาดูการปกครองส่วนกลางก็จะแบ่งออกเป็นกระทรวงและก็กรมนะคะ ส่วนการปกครองส่วนภูมิภาคก็คือมณฑลเทศาภิบาลก็จะแบ่งเป็นเมือง อำเภอ ตำบล และก็หมู่บ้านนะคะ ค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 4 นะคะ และรัชกาลที่ 5 นะคะ ประเทศได้เจอกับภัยคุกคามต่างๆ จากชาติตะวันตกหลายครั้งเลยนะคะ ผู้นำไทยได้พยายามแก้ไขปัญหาด้วยการเจรจาทางการพูดนะคะ การเจรจาก็คือไปพูดคุยนะคะทำให้ปัญหาต่างๆคลี่คลายลงนะคะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 นะคะ ประเทศไทยได้มีการแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ จากชาติตะวันตกนะคะ ก็คือต่างประเทศนะคะ โดยมีการยกเลิกสนธิสัญญาที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะ บางชาตินะคะ และมีการเรียกร้องระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยเพิ่มมากขึ้นนะคะ รัชสมัยรัชกาลที่ 6 นะคะ จึงทรงได้มีการตั้งเมืองจำลองชื่อว่าเมืองดุสิตธานีนะคะ เพื่อฝึกการทดลองระบอบประชาธิปไตย ก็คือฝึกการทดลองปกครองแบบประชาธิปไตยนะคะ ในหมู่ข้าราชการนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 7 นะคะ โดยมีคณะราษฎรได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ มาเป็นระบอบประชาธิปไตยในที่สุดนะคะ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็คือการปฏิรูปด้านสังคมและก็วัฒนธรรมในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ นักเรียนมาดูนะคะในสมัยปฏิรูปประเทศโดยเฉพาะในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะได้มีการเปลี่ยนแปลงขนบธรรมเนียมและประเพณีไทยหลายอย่างเลยนะคะโดยรับวัฒนธรรมตะวันตกก็คือรับวัฒนธรรมชาวต่างชาติมาใช้นะคะอย่างเช่นการแต่งกายและการไว้ทรงผมแบบชาติตะวันตกนะคะ การใช้ช้อนส้อมแทนการใช้มือเปิบกินนะคะ แทนการใช้มือรับประทานอาหารนะคะ การนั่งโต๊ะเก้าอี้แทนการนั่งพื้นนะคะ การใช้รถรางและรถยนต์เป็นต้นนะคะ และมีการยกเลิกการหมอบกราบ ให้เปลี่ยนแปลงมาเป็นยืนและถวายคำนับแทนนะคะ เมื่อมีการเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินนะคะในสมัยก่อนนะคะ ค่ะในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ ได้ทรงปฏิรูปการศึกษาโดยจัดให้มีโรงเรียนของรัฐในกรุงเทพนะคะ และก็หัวเมืองเพื่อพัฒนาคนให้ใช้การปฏิรูปบ้านเมือง ก็คือทรงยกเลิกระบบทาสและระบบไพร่เพื่อให้คนไทยนะคะมีความเท่าเทียมกันเกิดขึ้นนะคะ และเพื่อไม่ให้ชาวต่างชาติดูถูกว่าเมืองไทยมีการกดขี่พลเมืองเป็นทาสนั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ แผนผังด้านล่างก็คือเส้นทางที่แสดงการเลิกทาสและการเลิกระบบไพร่นะคะ นักเรียนสามารถศึกษาเส้นทางเหล่านี้ในหน้า 63 นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมหลายอย่างนะคะ อย่างเช่น การกำหนดคำหน้านาม ชื่อบุรุษนะคะ สตรีและเด็กนะคะ การใช้นามสกุล การส่งเสริมให้ผู้ชายมีภรรยาเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ การแนะนำให้สตรีไทยไว้ผมยาวและนุ่งผ้าซิ่นนะคะ การประกาศให้ใช้ธงไตรรงค์เป็นธงประจำชาติไทย และมีการส่งเสริมด้านการศึกษา โดยกำหนดการศึกษาภาคบังคับสำหรับเด็กทุกคนเลยนะคะ และได้มีการตั้งมหาวิทยาลัยแห่งแรกก็คือ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ค่ะนักเรียนมาดูการเปลี่ยนแปลงนะคะในด้านเศรษฐกิจในสมัยยุคปฏิรูปนะคะในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะด้านเศรษฐกิจนะคะมีการทำสนธิสัญญาทางการค้าและพระราชมัยตรีกับชาวต่างชาตินะคะในสมัยรัชกาลที่4นะคะทำให้เศรษฐกิจไทยมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะโดยชาวต่างชาติเข้ามาค้าขายมากขึ้นนะคะทำให้มีการปรับปรุงระบบเงินตราโดยใช้เงินเหรียญแทนเงินพดด้วงแบบเก่านะคะ ส่วนข้าวกลายเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญเป็นอันดับหนึ่งของไทยนะคะ จึงเกิดการขยายที่ดินเพื่อใช้ทำนามากขึ้นนะคะ ในสมัยรัชกาลที่5นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรอย่างเช่น บริเวณรังสิตนะคะ มีการปรับปรุงระบบชลประทาน การขุดคูคลองนะคะ และการตั้งโรงสีข้าว โดยชาวจีนเป็นทั้งผู้ขายข้าว เจ้าของโรงสี และผู้ส่งออกข้าว ส่วนชาวยุโรปนะคะ เป็นเจ้าของโรงสี และผู้ส่งออกข้าวเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะ ประเทศไทยมีการผลิตสินค้าส่งออกที่สำคัญอีก 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 นะคะ ดีบุก 2 ไม้สัก และ 3 ยางพารานะคะ การส่งออกดีบุกทำให้มีการ ส่งออกไปยังชาวจีนนะคะทำให้ชาวจีนเนี่ยอพยพเข้ามาค้าขายที่ประเทศไทยมากขึ้นนะคะ ชาวจีนอพยพเข้ามาเป็นแรงงานและก็อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะ ทางภาคใต้ของไทยนะคะ และก็บริเวณที่มีเหมืองดีบุกมากนะคะ อย่างเช่นที่ภูเก็ต พังงา ระนองเป็นต้นนะคะ ชาวจีนก็จะอยู่อาศัยกันจำนวนมากนะคะ ต่อมานะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 5 พระองค์ยังทรงปฏิรูปการศึกษาอีกด้วยนะคะ โดยจัดให้มีโรงเรียนของรัฐในกรุงเทพและก็หัวเมืองด้วยนะคะ เพื่อพัฒนาคนมาใช้ในการปฏิรูปบ้านเมืองนะคะ และในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะ นักเรียนทรงมีการยกเลิกระบบทาสและระบบไพร่นะคะ เพื่อให้คนไทยมีความเท่าเทียมกันนะคะ เพื่อไม่ให้ชาวต่างชาติดูถูกนะคะ ว่าเมืองไทยมีการกดขี่พลเมืองเป็นทาสนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ สมัยรัชกาลที่ 5 เป็นสมัยที่มีการยกเลิกระบบทาสและก็ระบบไพร่นะคะ จำไว้เลยนะคะ ค่ะมาต่อกันเลยนะคะ ในด้านเศรษฐกิจนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในสมัยรัชกาลที่ 6 เหมือนกันนะคะ เริ่มมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจตกต่ำนะคะ จากการเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่นะคะ เมื่อพศ 2460 นะคะ เกิดภัยธรรมชาติทำให้พืชผลเสียหายนะคะ ราษฎรเนี่ยอดอยากและไม่มีสินค้าส่งออกทางการเกษตรส่งออกนะคะ สมัยรัชกาลที่ 6 นะคะ ทรงพยายามแก้ไขปัญหาโดยการส่งเสริมให้คนไทยทำการค้าและใช้สินค้าที่ผลิตในประเทศไทยมากขึ้นนะคะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 7 นะคะ ประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างมากนะคะ จากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกเลยนะคะ และค่าของเงินที่ลดลงน้อยลงนะคะ จึงทำให้สินค้ามีราคาแพงขึ้นนะคะ ในระยะแรกในสมัยรัชกาลที่ 7 นะคะ ทรงแก้ไขได้ดีขึ้นนะคะ ทรงแก้ไขปัญหาโดยการลดจำนวนข้าราชการลงนะคะ ตัดทอนรายจ่ายส่วนพระองค์ลงนะคะ และรายจ่ายต่างๆของหน่วยราชการนะคะ หน่วยภาครัฐต่างๆนะคะ แต่ต่อมาผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจก็คือเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกอย่างรุนแรงเลยนะคะทำให้มีคนตกงานจำนวนมากเลยนะคะ สินค้ามีราคาแพงขึ้น ราษฎรได้รับความเดือดร้อนจนเกิดความไม่พอใจการปกครองมากขึ้นนะคะ และกลายเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อพศ 2475 นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เศรษฐกิจตกต่ำมากเลยนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ 7 นะคะนักเรียน สำหรับกิจกรรมในคาบนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุปเนื้อหาในเรื่องของพัฒนาการในสมัยปฏิรูปประเทศในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ลงสมุดนะคะ จากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วสามารถส่งในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ค่ะ ให้นักเรียนสรุป 3 ด้านด้วยกันนะคะ 1. ด้านการเมืองการปกครอง 2. ด้านสังคมวัฒนธรรม 3. ด้านเศรษฐกิจนะคะ เขียนมาให้ตัวบรรจงสวยงามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ